สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาติดตามรับฟังภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ พลตรีจตุรพัฒน์วงศรีเผือกผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและช่วยเหลือประชาชนของหน่วยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่รับผิดชอบตั้งจุดบริการประชาชนห้วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออำนวยความสะดวก และพี่น้องประชาชนภายใต้แนวคิดขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุพร้อมทั้งได้มอบกิ่งพันธุ์กล้าไม้พืชผักสวนครัวในโครงการกิ่งพันธุ์ปันสุขเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนและมอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยอาหารว่างขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มน้ำผลไม้และกาแฟให้กับประชาชนที่เดินทางสัญจรและเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยประชาชนในแต่ละพื้นที่ ดังนี้สำนักงานพัฒนาภาคสี่ณศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่สี่ริมถนนทางหลวงหมายเลขสี่หมู่แปดตำบลป่าบอนจังหวัดพัทลุงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หนึ่งณทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์ห้าหกบริเวณสี่แยกบ้านเจาะวาตำบลสุไหงปดีอำเภอสุไหงปดีจังหวัดนราธิวาสหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สองที่ว่าการอำเภอยะหาและจุดบริการประชาชนด่านตรวจบางโกซิเน อำเภอยะหาจังหวัดยะลาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สามบริเวณหน้าร้านกาแฟหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สามสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาถนนพัทลุงถึงตรังบ้านหนองโหลกหมู่ที่ห้าตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สี่จุดบริการประชาชนบริเวณหน้าชคตน้ำดำและชคตพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่ห้าจุดบริการประชาชนตำบลย่านซื่ออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หกจุดบริการประชาชน ตำบลขุนทะเลทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่สี่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่ง สอง ณ ด่านจุดตรวจหน้าปั๊มปตท.ปลักปลา ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้เพื่อมอบความห่วงใยและสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ ตามนโยบายกองบัญชาการกองทัพไทย เติมสุขให้กับคนไทยตามแนววิถีไทยจากใจทหารค่ะ และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินจบข่าว อานิลาเจ๊แฮ